เสือ
ดูเสือร้องไห้อุ้ยสีแบบ
สีแบบ อันนี้
มันเยิ้มๆ
ใส่เดี๋ยว
สวัสดีจ้า วันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะมาคือเก่าค่ะ จะพาสู่ผู้สู่คนมากินย่างเสือค่ะ แกล้มตำบักหุ่งจ้า วันนี้เบิ่ง
ดูเสือ
ดูเสือร้องไห้อุ้ยสีแบบ
สีแบบ
เหลืองห้อยค่ะพี่น้อง
น้ำลายแตก
กับตำบักถั่วค่ะ แล้วก็แกล้มผักปังเลยจ้าพี่น้อง นึบๆจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะบ่เพื่อเป็นการเสียเวลาจ้าพี่น้องจ้ามาจัดเลยจ้าหิวข้าวแห้งแล้วค่ะพี่น้อง
เอาละเอาละ
ข้าวหอนๆเนาะป๊าป๊า
ใส่เสือก่อนเลยครับ
เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า
อันนี้
มันเยิ้มๆ
ใส่เดี๋ยวขมด้วย
แจ่วขม ป๊าป๊าอร่อยมาก
หมักแซ่บ
นอกได้แนวแกล้มถืกใจครับ แซ่บ ตกลง
โอ้ยเสือ
อร่อยแฮง
แต่ก่อนย่างแล้วเคี้ยวไม่ได้เนาะ
ซุมื้อนี้หมักแล้วก็แบบละลายในปากเนาะ ตำบักถั่ว
อร่อย
เบิ่งข่าวโควิดหลายก็เครียดๆนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง บ่ได้ล็อกดาวน์เด้ แต่ว่าล็อกเป็นหม่องเนาะ ล็อกเป็นจังหวัด เหมือนผู้ว่าเพิ่นแบบ เพิ่นปิดสถานที่ต่างๆนะ
คนอยู่ต้องสู้ต่อไป ใครติดก็อย่าซ้ำเติมกัน
แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้าค่อมนำเลยค่ะ
ตื่นมาอ่านข่าวก็ช็อกเหมือนกัน
เมื่อคืนเราเพิ่งบอกกันเนาะว่าเราเพิ่งอ่านแบบลูกเราเขียนลงใน มันอยู่นำ TikTok นำ Facebook นะพี่น้อง ตั้มก็เพิ่งเว้าถึง ยังได้ไปเม้นอยู่ว่า หายไวเด้อนะ น้ำตาแตกหลายป๊อกอยู่เด้มื้อนี้ เข้าไป TikTok ที่โตนลาวนะ อ๋อ ดูแลเจ้าของดีๆค่ะพี่น้องจ้ะ
ลูกก็
ลูกก็ติด
เมียก็ติด
เมียติด
สงสาร
เอาคือโตนเพิ่นเนาะ
ไปติดเป็นหยังมาก็ยากนะ
ยากเบิดเบิด ภาวนาให้มีแบบ มันหายจากโลกเข้าไปเลยนะพี่น้อง ให้มันแบบดีขึ้นนะ เพื่อกับเศรษฐกิจจะได้กลับมาฟื้นตัวไวๆเนาะ แซ่บ
ดูเนี่ย แบบสลับมันอะ แบบ
มันแทรกเนาะ
กินง่ายมาก นุ่ม มันนุ่มๆ
ผู้บางคนมันจะคิดว่า
อืม
เสือมันหยาบ
อืม
ลืมไปได้เลย
แบบนี้ไม่อยาก
ไม่หยาบเลย กึบ
เอาลิ้นดันก็ละลายครับ
ผักปังนะคะพี่น้องกินกับพวกตำแซ่บแฮง มันนึบๆเหนียวๆนะ มันผักไม่อย่างเนาะมันเลยเหนียว
ขาดอยู่อย่างเดียว
ค่ะจ้ะ
น้ำพริกหวย
น้ำอยู่ น้ำเก๊กฮวย บางทีไปจอดซื้อกับ คนหลายหลายก็เลยย่าน
อร่อยโอ้
แซ่บแฮง
แซ่บแห้ง
บางคนที่คิดว่าเอ้า เหมือนคือกินเร็วไทยบ้าน หิวค่ะพี่น้อง หยุดบ่ได้เลย บ่ค่อยได้เว้าได้จานะ
อันนี้ไม่ได้ซอยมา สวยแห้งว่ะ
บ่ได้คิดว่าสิกินเบิด
เออหมดเลย
ครึ่งกิโลนะพี่น้อง
โอ้ แบบย่างแบบ
ย่างแบบไม่ไหม้เลยค่ะพี่น้อง
พอดี
พอดีเลย
ทำ
หมักซะก่อน หมักไว้ประมาณเกือบชั่วโมงเนาะปลาเนาะ
ไม่เหนียวเด้อ
ไม่เหนียว
เนาะลูกเนี้ยลืม อร่อย
เอาไหม ด้านเนี้ย
กรุบกรุบ
บางคนถามว่า เฮาเคยทะเลาะกันบ่ อยู่นำกันนะคะพี่น้องค่ะ คือหลินกับป้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ผัวเมียคู่ใดบ่ทะเลาะกันบ่เถียงกัน มันบ่มีดอกค่ะ แค่คู่ของเฮาเนี่ย ทะเลาะกันยามใดบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง แบบย่างไปย่างมา มันก็เห็นหน้ากันล่ะแม่พี่น้อง บาดเห็นหน้ากันจั่งใด หัวใส่กันค่ะพี่น้อง แบบ ก็เลยกลับมานั่งคุยกัน นอนคุยกันว่า เฮาสิทะเลาะกันเฮ็ดหยังในเมื่อแบบ หันไปไสเฮาก็เห็นแต่กัน แบบบางเทื่อแบบเฮามีปัญหาอิหยังซี้นะ หันไปไสก็พ้อแต่เพิ่นอิหยังซี้เนาะ แบบว่า สิทะเลาะกันเฮ็ดหยังในเมื่อมันนอนอยู่นำกัน หรือว่าจะอยู่นำกันอยู่จั่งซี้นะ ปรับความเข้าใจกันแค่นั้นนะคะพี่น้องจ๋า เนี่ยเทคนิครักยืนยาวว่าซั่น ว่าเขินเนาะ <laughs> ยังจะของไปไหนที่แน่นหนักพอ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เกลี้ยงตับเลยจ้ามื้อนี้ หิวแฮงค่ะ สำหรับคลิปนี้จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ตั้มกับบิ๊กนำเลยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ